สวัสดีครับผม เปิ้ลไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ วันนี้ก็ได้มาติดตามสวนของพ่อ คุณพ่อ
สมเกียรติ ด่านละพล
บ้าน
บ้านลัดค้อ หมู่ 3 ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร
ครับผม ที่ได้ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เนาะพ่อแล้ว ครับ ใช้ของเอเวอเรสต์เนาะ ทั้งชนิดน้ำแล้วก็ชนิดเม็ดเนาะ
ครับผม
เป็นไงพ่อความต่าง
ต่างกันหลายครับ
ต่างกันหลาย
ครับ
อันนี้จักมีดนี่พ่อ
มีดเดียวครับ
มีดเดียวครับ สิเต็มโป๊เหรอครับ มีดเดียว
กรีดเช้านี้ครับนี่
เช้านี้ ข้นเนาะพ่อ น้ำยางข้นเนาะ
ครับ
เปลือกยางเป็นไงพ่อ นิ่มบ่
นิ่ม
นิ่ม กรีดง่ายอยู่เนาะ
ยางไหลดี
ครับ ยางไหลดี
ครับ
อันนี้พ่อใส่ ก่อนใส่เนี่ย ก่อนใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์เฮาเนี่ย ในสวนเฮานี่ได้จักกิโลครับ เวลาขาย
ประมาณ 400
หลังจากใส่เนี่ยครับ
500 ครับ
โอ้ ขึ้นมาเป็นร้อยอยู่เนาะ
ครับ
ครับ หลังจากใส่แล้วก็ประทับใจอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาแนวยางเบิ่งเนี่ย บ่แม่นแค่มีต้นเดียวเด้อนี่ มีต้นนี้ อันนี้ก็มีเดียวกันบ่พ่อนี่
ครับ มีดเดียวหมดเลยครับ
มีดเดียว
กรีดเช้านี้
ครับ ครึ่งโป๊ะแล้วครับ อันนี้ก็มีดเดียว
ครับ มีดเดียว
ครึ่งโป๊ะคือกันครับ สองมีดก็เต็มโป๊ะแล้วเนาะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะสั่งซื้อปุ๋ย ติดต่อได้ที่ศูนย์อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ทางเข้าอำเภอนาแก ก่อนถึงปั๊มเชล หรือติดต่อที่เบอร์ 0808202616 สวัสดีครับผม